MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องคู่รักวิวาห์ต้องห้ามใน EP ที่ 2 ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ พอนางเอกหันมาพระราชาก็ได้สติ จึงแก้เขินทำทีเป็นไล่แมลง นางเอกนอนไม่หลับ เพราะคิดถึงเรื่องเมื่อครู่ เกิดมายังไม่เคยถูกผู้ชายกอดสักครั้ง ตอนเช้ากลับมาโรงน้ำชา พ่อหมอขวานรู้ว่านางถูกปล่อยออกมาจากวังหลวง เลยบ่นว่าเตือนแล้วแต่ไม่ฟัง นางเอกบอกต่อไปนี้งานประจำของนาง คือเข้าวังเป็นนางใน คอยสื่อสารกับวิญญาณพระชายา หากมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาจะต้องถูกฆ่าแน่ๆ แค่คิดก็ปวดหัวแล้ว พ่อหมอขวานแนะ จะทำให้ลืมก็ต้องหารักใหม่ให้พระราชา และทั่วทั้งโชซอนคงไม่มีใครโกหก เก่งไปกว่านางเอกอีกแล้ว ความจริงแล้วพ่อหมอขวานไม่ใช่พ่อแท้ๆของนางเอก ที่สำคัญยังมีรสนิยมชายรักชาย พอเห็นชินวอนมารอรับนางเอกก็ยิ้มกรุ้มกริ่ม แนะนำตัวว่ามียานวิเศษดูดวงอย่างแม่น รู้ว่าชินวอนมีเรื่องค้างคาในใจ จึงเตือนให้เก็บเอาไว้อย่าได้บอกออกมา มิฉะนั้นหญิงในดวงใจของเขาที่กลัวความลับเปิดเผยจะหนีหายไปไม่กลับมา หน้าโรงน้ำชาสามีภรรยาคู่หนึ่ง ถูกตำรวจหลวงแยกจากกัน ข้อหาฝ่าฝืนกฎหมายห้ามแต่งงาน พ่อหมอขวานฝากความหวังไว้ที่นางเอก หากสามารถเปลี่ยนใจพระราชาสำเร็จ ราษฎรทั่วทั้งโชซอนจะได้พบกับความสุขสักที นางเอกเดินผ่านเกี้ยวหลังหนึ่ง ในนั้นมีคนที่นางไม่อยากพบหน้า จึงแอบหลังชินวอน เขาตกใจที่จู่ๆนางมีท่าทางแบบนั้น พอเกี้ยวหยุดนางเอกก็รีบวิ่งไปหลบ ชินวอนไม่รู้เรื่องราว ก็เอาแต่ถามว่ามีเรื่องอะไร นางเอกต้องเอามือจุ๊บปากให้หยุดพูด หญิงในเกี้ยวเดินมาทางที่นางเอกซ่อนอยู่ แต่นางวิ่งหนีไปกับชินวอนอีกทางหนึ่งแล้ว หญิงผู้นี้คือแม่เลี้ยงของนางเอก 7 ปีที่แล้วมีกฎหมายห้ามแต่งงานออกมา ก็กลัวว่าลูกสาวตัวเองเยยอนฮีจะไม่ได้ออกเรือน เป็นจังหวะเดียวกับที่บ้านกำลังจะมีงานแต่งงานของนางเอก ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของเสนาธุระการ แม่เลี้ยงเลยจะเปลี่ยนตัวเจ้าสาวเพื่อให้ลูกตัวเองได้แต่งแทน คนรับใช้คิดว่านายหญิงจะวางยาพิษในข้าวต้ม เหมือนที่เคยทำกับแม่นางเอก แต่ไม่ใช่ ครั้งนี้ได้ว่าจ้างนักฆ่า ลักพาตัวนางเอกไปฆ่าทิ้งในป่า แต่นางเอกตกหน้าผาไม่สามารถนำศพกลับมาได้ นางเอกไม่อยากให้แม่เลี้ยงรู้ว่านางยังไม่ตาย จึงคิดว่าอยู่ในวังหลวงน่าจะปลอดภัยกว่า แต่แม่เลี้ยงก็ดันเข้าวังมาเฝ้าพระพันปี เพื่อแนะนำหญิงสาวที่มีคุณสมบัติเหมาะสมจะเป็นพระมเหสี นางเอกต้องฝึกฝนการเป็นนางใน โดยใช้ชื่อว่าซุนอา ซึ่งเป็นชื่อนางในที่เคยรับใช้ในตำหนักพระราชา เมื่อถึงเวลาเสวยพระกยาหารค่ำนางเอกเกิดท้องร้องเสียงดังลั่น พระราชาให้ทุกคนออกไปยกเว้นนางเอก แล้วตำหนิที่นางทำเสียงไม่พึงประสงค์ ด้วยความที่เห็นพระราชาเสวยอาหารอย่างกับแมวดม นางเอกจึงอ้างว่าพระชายาปรารถนาให้พระราชาเสวยอาหารให้อิ่ม จะได้มีพระพลานามัยแข็งแรง พระราชาได้ยินว่าพระชายาบอกมา ก็อยากรู้ว่านางพูดอะไรอีก นางเอกแสร้งทำเหมือนว่าพระชายาอยู่ในห้อง และอยากเสวยอาหารร่วมกับพระองค์ พระราชาจึงเรียกนางมากินอาหารด้วยกัน นางเอกกินทุกอย่างด้วยความอร็ดอร่อย พระราชาเห็นนางคีบอาหารเข้าปากไม่หยุด ก็นึกอยากเสวยบ้าง สองคนช่วยกันกินจนเกือบหมดสำรับ นางเอกดีใจ หากพระราชาเสวยอาหารอิ่มบรรทมหลับ ถึงตอนนั้นก็จะบอกได้ว่าผีไม่มีอีกต่อไป ชินวอนมาส่งนางเอกและคอยอารักขาอยู่หน้าห้อง นางเอกกลัวว่าหากถูกจับได้ ชินวอนจะไม่เมตตา จึงตีสนิทด้วยการชวนดื่มเหล้า จากนั้นก็ขนอุปกรณ์และผสมเหล้าอย่างช่ำชอง ราวกับว่าเป็นบาร์เทนเดอร์ก็ไม่ปาน ชินวอนที่ไม่เคยเห็นเกมดื่มเหล้าที่นางเอกสรรหามาก็ตื่นตาตื่นใจ นางเอกขอให้เขาทำเหมือนเพื่อน เวลาพูดจากันก็ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก ชินวอนตอบตกลงเฉพาะเวลาที่อยู่ด้วยกันตามลำพังเท่านั้น แต่ถึงจะไม่ถือยศถาบรรดาศักดิ์ อย่างน้อยนางก็ควรเรียกเขาว่าท่านพี่ นางเอกขอเรียกชื่ออย่างเดียวพอ ไหนๆก็เป็นเพื่อนกันแล้ว ชินวอนถามว่านางเกือบจะได้แต่งงานมาก่อนหรือไม่ นางเอกได้ยินเหล้าในปากถึงกับพุ่ง แล้วแกล้งเฉยๆว่าตนเองมีคนมาจีบเยอะแยะ แต่ถ้าแต่งงานก็ต้องโดนจับ ชินวอนหมายถึงก่อนจะออกกฎหมายห้ามแต่งงานทำอะไรมาก่อน นางเอกโกหกว่าเป็นขอทาน เพราะถูกครอบครัวทอดทิ้ง ชินวอนเล่าเรื่องของตัวเองว่าเกือบจะได้แต่งงานกับลูกสาวคนโตของเสนาธุระการ ด้วยความที่อยากจะรู้ว่าหน้าตาเจ้าสาวเป็นยังไง จึงปลอมตัวเข้าไปที่บ้านของนาง เห็นยอนฮีแสดงอาการฉุนเฉียวใส่คนรับใช้ก็รู้สึกรังเกียจ ขณะนั้นได้กลิ่นหอมของดอกท้อ และเห็นนางเอกอยู่ไกลๆก็หลงรัก นางเอกเองก็กำลังอ่านจดหมายขอแต่งงานจากชินวอนด้วยความเขินอาย คิดว่าหากแต่งออกไปก็จะไม่ได้อยู่กับท่านพ่อ อีกทั้งกังวลว่าจะปรับตัวเข้ากับบ้านสามีได้ไหม ชินวอนที่แอบดูก็คิดว่าจะดูแลนางไม่ให้ลำบาก นางเอกคิดเลยเถิดไปถึงคืนเข้าหอ ไม่รู้จะทำตัวเช่นไร ได้ข่าวว่าเจ้าบ่าวของนางหล่อเหลาเอาการ ก็หวังให้สามีเป็นที่พึ่งได้ตลอดไป ชินวอนฟังแล้วก็เขิน อีกทั้งเห็นนางเอกปฏิบัติกับคนรับใช้อย่างโอบอ้อมอารี ก็รู้สึกว่านางช่างคู่ควรกับการเป็นเมียของตนเองจริงๆ ขณะที่กำลังเคลิบเคลิ้มดีใจ ดันทำไม้กวาดตก จึงรีบไปแอบอยู่หลังกำแพง แต่พอถึงวันแต่งงาน เจ้าสาวที่เข้าพิธีกลับเป็นยอนฮี ชินวอนโวยวายว่านี่ไม่ใช่เจ้าสาวตัวจริง ทันใดนั้นทหารเข้ามาประกาศกฎหมายห้ามแต่งงาน ทำให้พิธีถูกยกเลิก หลังจากนั้นชินวอนก็เดินทางทั่วแคว้นเพื่อตามหานางเอก พร้อมฝึกวิชาการต่อสู้ไปด้วย แม้จะจำหน้านางไม่ได้ แต่ก็จำได้ว่านางมีกลิ่นเหมือนกับดอกท้ออ่อนๆ นางเอกกลบเกลื่อน สาวๆบ้านไหนก็มีน้ำหอมกลิ่นนี้ ทางที่ดีลืมๆนางไปเหอะ ชินวอนสงสัยหากลืมแล้ว จะได้เจอรักครั้งใหม่หรือเปล่า จากนั้นก็บอกว่าเจ้าสาวมีชื่อว่าเยยอนซอน นางเอกแสร้งทำเป็นไม่รู้จัก ในใจชินวอนนึกถึงคำพูดของพ่อหมอขวานว่าความลับบางอย่างอย่าเปิดเผยออกมาจะดีกว่า มีคนอ้างว่าเป็นคนสังหารพระชายา ปรากฏตัวที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง พระราชากำชับต้องตามจับตัวคนร้ายให้ได้ ซึ่งในวันที่นางเอกตกหน้าผา ก็เป็นวันเดียวกับที่พระชายาโดนคนชุดดำฆ่าตายด้วยการบีบคอ พระราชานอนไม่หลับจึงเรียกนางเอกเข้ามา ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงบางอย่างในหู นางเอกมีความสามารถพิเศษ ได้ยินเสียงเฉพาะสัตว์เท่านั้นที่ได้ยิน นางคิดว่าต้องทำให้พระราชาเหนื่อยจะได้นอนหลับ จึงชวนออกไปเดินเล่น แต่พระราชาดันกลัวกบตัวเล็กๆ จึงเรียกให้นางมาเดินด้วยกัน เดินไปสักพัก พระราชาก็ยังได้ยินเสียงหลอนอยู่ นางเอกบอก เพราะพระองค์ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายและไม่แข็งแรง ไม่เหมือนชินวอนหุ่นเฟิร์มมาดแมน แถมยังต่อสู้เก่ง พระราชาไม่อยากแพ้ชินวอน เลยขิงว่าตัวเองก็เคยเอาชนะชินวอนมาก่อน นางเอกทำลายความมั่นใจ ชินวอนอาจจะจงใจแพ้ก็ได้ พระราชาเลยท้าให้มาประลองกันใหม่ โดยกำชับชินวอนห้ามอ่อนข้อให้พระองค์เด็ดขาด ในช่วงแรกชินวอนเอาแต่เป็นฝ่ายตั้งรับ พระราชาเลยตีก้นให้เอาจริง ชินวอนไม่อยากให้ใครเห็นฝีมือที่ขาดการฝึกฝนของพระราชา ได้ยินดังนั้นพระราชาก็ฟันไม่ยั้ง การต่อสู้เลยดุเด็ดเผ็ดมัน นางเอกนั่งดูอย่างออกรสออกชาติ พระราชาอาศัยที่เผลอ ตอนที่ชินวอนหันไปมองนางเอก แต่ก็ดันสะดุดล้มซะก่อน พระราชาตรัสว่าวันนี้ซ้อมกันพอหอมปากหอมคอ หากได้ฝึกอีกสักหน่อย รับรองฝีมือดีกว่านี้แน่ นางเอกไม่วายกรี๊ดกราดกับท่าทางจับดาบไม้ของชินวอนว่าช่างเร่าร้อนเสียนี่กะไร พระราชาว่านางเอกไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของคำว่าเร่าร้อน จึงแสดงให้เห็นด้วยการถอดฉลองพระองค์โชว์ซิกแพค แต่นางเอกกลับหัวเราะแล้วให้รีบเข้านอน สุดท้ายพระราชาก็ยังนอนไม่หลับ จึงให้นางเล่าประสบการณ์ที่เจอจากการเล่ร่อนไปทั่วโชซอน นางเอกเล่าเรื่องกอบลิน โฮเทลเดลลูน่าก็แล้ว พระราชาก็ยังไม่หลับ จึงต้องสรรหาเรื่องราวมาเล่าต่อ จนพระราชาผล็อยหลับไป นางเอกไม่ได้นอนทั้งคืน ตอนเช้าเลยมีสภาพสโหลสเล พระราชาอนุญาตให้ไปพัก นางเอกเดินกระโผลกกระเพลก เพราะนั่งนานจนเหน็บกิน เสนาทหารเห็นนางออกมาจากห้องบรรทมพระราชา ก็สงสัยว่ามีนางในใหม่ วอนซังกุงบอกว่านางชื่อซุนอา อยู่ในวังมานานแล้ว วอนซังกุงตำหนินางเอกที่ไม่รักษากิริยา ชินวอนเห็นนางเอกเดินไม่ไหว จึงให้นางขี่คอไปส่งที่ห้อง นางเอกเหนื่อยจนหลับไม่รู้เรื่อง วอนซังกุงก็เข้ามาตีสั่งสอนอีก นางเอกต้องใช้วาทศิลป์ชมว่าแต่ก่อนวอนซังกุงคงเป็นคนสวย ทำผู้ชายเสียน้ำตามานักต่อนัก วอนซังกุงเลยเล่าเรื่องก่อนเข้าวังให้ฟัง ว่าเคยแต่งงานมีลูก แต่วังหลวงต้องการพี่เลี้ยงด่วนจึงเข้าไปทำงาน ส่งเงินให้ลูกกับสามีจนป่านนี้ก็ยังไม่สามารถออกจากวังไปเจอหน้าลูกชายได้ นางเอกได้ฟังก็คิดว่าวอนซังกุงได้ลิ้มรสลีลาหรรษาที่ชายหญิงเล่นกันในตอนกลางคืน หากสอนให้นางในได้รู้เรื่องพวกนี้ ก็อาจจะทำให้พระราชาหายจากอาการหลอนได้ พระราชาเรียกนางเอกเข้ามาหา เพราะมีฎีการ้องเรียนว่าพระองค์ไร้น้ำยาเสื่อมสมรรถภาพ นางเอกบอกหากอยากสยบข่าวลือก็ต้องทำให้ผู้หญิงท้อง นางในสวยๆก็มีตั้งเยอะ กลับทำตัวเป็นนักบวชไปได้ หรือจะเป็นอย่างที่ข่าวลือว่าจริงๆ พระราชาหันมาทำสายตาวาวอนว่าร่างกายของนางตอนนี้ยังว่างอยู่หรือไม่ นางเอกตกใจคิดว่าพระราชาจะทำเรื่องอย่างว่า แต่ความจริงทรงอยากให้พระชายามาเข้าสิง เพราะคิดถึงนางจนอยากจะร้องไห้ นางเอกคิดในใจไม่ควรหลอกพระองค์อีกต่อไป แต่ก็ยังแซงทำเป็นโดนพระชายาเข้าสิง จากนั้นก็บอกให้พระองค์เข้มแข็ง ทำร่างกายให้แข็งแรง เช่นนี้นางจึงจะจากไปอย่างสบายใจ พระราชาพยายามแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ ที่พานางเอกเข้าวังก็เพื่อเป็นเงาของพระชายา นางเอกบอกพระองค์จะต้องลืมพระชายาและร่างนี้ให้ได้ นางเอกเห็นพระราชาร้องไห้ก็สงสาร จึงช่วยเช็ดน้ำตาและพาเข้านอน ในใจก็คิดว่าจะต้องอยู่ในสภาพเป็นเงาของหญิงที่พระองค์รักตลอดไปแบบนี้ได้ยังไง แล้ว EP ที่ 2 ก็จบลง ติดตามคู่รักวิวาห์ต้องห้าม EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ